สวัสดีค่ะ น้องชมนะคะ วันนี้ค่ะมาอยู่ที่นี่เลยค่ะ New Dream Clinic นะคะ มาดูกันว่าวันนี้จะได้ทำอะไรบ้างนะคะมาเลย
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงปฐมพรคลังบุญครอง หมอนัชชี่จาก New Dream Clinic ค่ะ วันนี้มาดูแลน้องชมพู่นะคะ น้องชมพู่มีปัญหาอะไรที่กังวลบ้างเอ่ย
ตอนนี้น้องชมกินเยอะค่ะคุณหมอแก้มแบบว่า
อืม
กลมค่ะ แล้วก็มีเหนียงอะค่ะเหนียงเยอะ
กังวลแก้มกับเหนียงนะคะ
ค่ะ
หมออยากจะแนะนำให้ใช้เป็นตัว Laura Fat นะคะ เพราะว่า Laura Fat เนี่ยเป็น Firming Meso Fat นะคะ
ค่ะ
จะช่วยสลายไขมันได้รวดเร็วมาก และนอกจากนั้นเวลาฉีดไม่มีความเจ็บ และที่สำคัญกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน เพราะฉะนั้นหลังไม่ต้องกังวลเรื่องความหย่อนคล้อยนะคะ ก็จะทำให้หน้าดู
ค่ะ
firm อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำน้องชมพู่ลองเอียงข้างนิดนึง คิดว่ากรอบหน้าตรงเนี้ยหมอคิดว่าถ้ามีความชัดขึ้นอีกเนี่ยจะดูหน้าดูคมดูสวยขึ้น อยากจะแนะนำให้ฉีดโบท็อกซ์นะคะ ส่วนยี่ห้อหมอต้องขอบอกเลยว่าขอเลือกเป็น Xeomin เพราะเป็นโบท็อกซ์ที่มีความบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นเวลาฉีดเนี่ยก็จะลดโอกาสการดื้อยาในอนาคตได้ด้วยค่ะ หมอว่าทำสองอย่างเนี่ยน่าจะทำให้โอเคหน้าดูเป๊ะมากขึ้นนะคะ
โอเคค่ะคุณหมอหนูอยากเป๊ะแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะ ทั้ง Botox Lifting แล้วก็ Meso Fat นะคะ น้องชมพู่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกไม่ค่อยเจ็บเลยค่ะคุณหมอมือเบามากนะคะแล้วก็เมโซที่เนี่ยคือชอบมากค่ะมันรู้สึกสบายผิวไม่เจ็บเหมือนที่อื่นค่ะ
โอเค ก็งั้นเดี๋ยวเรารอติดตามนะตอน 7 วันนะคะ แล้วมาดูรูป before after กันนะคะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถมาปรึกษาหมอนาชีได้ที่ New Dream Clinic ค่ะ เดินทางด้วย MRT สถานีห้วยขวางทางออกที่ 1 และอยู่ตรง M9 Square นะคะ ชั้น 2 แล้วพบกันนะคะ